ดูหัวไชเท้าดิพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
หัวกระดอกกระเดียพุ่นน่ะไอ้เซ่สองหัว <laughs> ยี่สิบบาทเอง
เอาทำไมใส่สองหัว
เอาให้ใส่ซองมา
ใส่สองหัวไงแม่ เอาหัวใส่
กูเอากำไรน้อยแล้วกูให้มึงทำกำไรเยอะมันเป็นอะไร
ก็ถามเฉยๆก็ถามเฉย
หัวเดียวมันก็ได้ขาย แต่กูซื้อมาเยอะแล้วกูซื้อน้อยก็ก็ไม่ลดราคาให้กูกูก็ต้องซื้อมาเยอะ
ๆปัก
ยี่สิบบาทไพ่เซ่พี่น้อง
กูซื้อมาเยอะแต่ของกูมีน้อยก็ขายตามนั้น
ดูสวยงามมากเลยหัวไชเท้านั่นเนี่ย
ของกูถ้าขายใส่หัวเดียวกูก็ขายไม่หมดต้องอยู่ที่กูมันสิบห้าถุงในเท้าหันมา
ยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย
ของปริมาณเยอะเราก็ต้องใส่เยอะ
ยี่สิบบาทได้สามกิโล
ใส่หัวเดียวก็ได้ขาย ต้องแหลกมันสวยโอเค
โอ้ยหนัก
ต้องไม่ใส่ ของเราใส่หัวเดียว
ใส่หัวเดียวทุกถุงเลย
ใครชอบกินเนาะ เอาไปแกงส้ม
ของกูให้เขาคัดออกจากของกูใส่หัวใหญ่ๆ
ส้มจับฉ่าย
ของกูต้องมีหัวเล็กใส่
หมดกันซักหมดแล้ว
ปลูกแค่ไหนมางามกระดอกกระเดียดพัน
หมดแล้วครับ
เป็นน้ำพันบ่
ยายทำใจเท้าให้หนูยัง
มะละกอ
แต่ร้อยเชือกออกมาออกมาร้อยเชือกลงมาสองถุง
ไม่อันนี้มีเดียว
อันไหนร้อยแล้วก็ยกออกดิยกฝรั่งร้อยแล้วยกออกเลย ฉีกออกทำไมเพื่อถึงให้มันฝาง
พรุ่งนี้ขายดีนะขายของ ผักสดรสพุ่มพวงจ้าผักสดรสพุ่มพวง
อันนึงได้ถุง
เด้อมาเอาผักไปกินพี่น้อง ตระกูลผัก หัวไชเท้า กระดอกกระเดีย ขายยี่สิบบาทพี่น้องเอ๋ย
เยิ้มๆแล้วค่อยแล้วมันก็จะเป็นครูได้
อันนี้ต้องรวมไหมเนี่ย
ข้างหน้าแหละเปิดไฟ
รวมหลอดถือไปเลย
นู่น
เดี๋ยวพ่อมัด
ทาก่อนมันจะมีครู
อันนี้ต้อง
นะ
ต้องร้อยใหม่มั้งเนี่ย
มีร้อยเลยอันเดียววนอยู่ ถูกครับครับ
ไม่แห้งกับหัวเดียวคุณหนอ
เอาเร็วลงมาเร็ว
โอ้ สิกูแก้ถุงอีกสองวัน
ใส่ไปแล้วก็แล้วอันเดียวก็ใส่อันเดียวก็ได้ โอ้โอ้กูสิเหยียบมึงนี่ก้อนนี่ นั่งมาสะอาดรับฟ้องหมดเลยนี่ มานอนด้วยนะ อเมสับปะรดทำไมอยู่ข้างล่างสามหัว
อยู่ไว้บ่เรากัน
ถึงมาขาย
เอาร้อยนี้แล้วต้องหอมลง เอาร้อยมากัน เอามา เดี๋ยวไปร้อยโอ้เดี๋ยวไป
ร้อยเดียวนี่ไม่ง่าย
หมูม่วงยกไปให้แม่เต้เลย
เอา
เรื่องว่า
โอ้ยขอแล้ว
พนักงานจิ๋วค่ะ
หมดแรงหมดแรง
ลุงหอมกระเทียมเหลือสามสิบอะเอาเอาออกมา
ร้อนหมดเลย
อ๋อ
เอามันเอวมา
มา
แล้วเราก็ต้องอะไรรู้กันเนี่ย
ลงมาก็หมดแล้วเหรอลุง
โอ้โห ปลูกยังไงมันได้งามกระดอกกระเดียแต่ว่ามันมันสับปะหลัง
หนูว่ายัง
ฮะ
หนูว่าเรือ เมื่อวานก็มันเอาขึ้นเขาไม่ได้ไปโรงเรียน ตื่นบ่ายโมงก็ตื่น
ไปนอนตื่นกี่โมง
ย่ากลับไปอีกก็ต้องช่วยย่าทำให้เสร็จเหรอ เวลากินอ่ะ ไม่ถึงเลิกไม่เป็น ว่าคุณเหนื่อยขนาดไหนหามาเลี้ยงพวกมึงอ่ะ
ร้อยแล้ว เอาให้ลูกออกมา
พี่โอยกมะม่วงสูงนั้นมาเทให้แม่ด้วย เทท้ายก็ดู ลุง มันแป๊บเดียวแล้วเหรอ
ผมว่ามันมัดไว้แต่มันบ่สนุก
สี่โล
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ไปไหน
ว่ามันมันสับปะหลังหัวแต่เท่าเลยเนี่ย
รักหวานนี่ หัวเย็นโถเย็นนี่ก็เคยเหลือตั้งมากสัก ลูกเห็ดตัวเดียวขายดอกเลย
เอา บอกไปใส่ได้ถุงหรือว่า
มึงได้ยักถุง
ถุงละสอง หกถุง ผมบอกเคยตั้งก็ไปเฮ็ดกันหนึ่งเนาะ
นี่คือเดียว
รักหัวกับโถไม่ต้องทอดแต่ละอย่างมากเลย
แต่ว่ายังไม่งามมันบ่งามแต่มันเป็นต่างตลอดแต่
เผือกอันนี้เผือก
ใส่สามมันก็สิได้
อันนี้ลูกเดียว
มีดยืมมีดด้วยนะ
โทรปากคือนะ
ก็ถามแม่บอกว่า
ฮะ ไม่มีพวงเดียว
ช่วยกันพี่น้องจ๋าช่วยกันคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่